สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับการเฉลยข้อสอบ A-Level ปี 66 นะครับ ตอนนี้อยู่ข้อ 2 ห่างหายไปนานนะครับ มาอีกทีก็ ขึ้นปีใหม่เลยอ่ะทีนี้ไปดูเลยนะครับ เขาบอกว่าโจทย์ก็บอกว่ามีโซเดียมคลอไรด์นะครับที่โซเดียมอยู่ในรูปโซเดียม 24 ก็คือเป็นไอโซโทปหนึ่งของโซเดียมตัวปกตินะครับ ซึ่งโซเดียม 24 เนี่ยสลายตัวให้รังสีเบต้านะครับแล้วก็มีครึ่งชีวิตอยู่ 15 ชั่วโมง เขาบอกว่าถ้าเอาโซเดียมคลอไรด์ 5.95 กรัมนะครับ ละลายในน้ำจนได้สารละลาย 25 มิลลิลิตร แล้วเอาไปใช้ฮะเอาไปใช้ 20 มิลลิลิตร หากตั้งสารละลายที่เหลือไว้อ่ะโอเค มี 25 นะครับ ใช้ไป 20 แสดงว่าสารละลายที่เหลือตรงนี้ก็เหลืออยู่ 5 ml นั่นเองนะครับเขาถามว่าตั้งทิ้งไว้ 30 ชั่วโมง จะมีโซเดียมไอออนกี่กรัมนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้หาโมลของโซเดียมคลอไรด์ทั้งหมดมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปเทียบเนาะ เพราะถ้าเราทราบโมลของโซเดียมคลอไรด์ก็จะทราบโมลของโซเดียมไอออน แล้วก็จะรู้น้ำหนักของโซเดียมไอออนด้วยนะครับขออนุญาตทำแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ เรารู้แล้วว่านะครับสลลขออนุญาตเขียนย่อเป็นสลลสารละลายนะฮะ25 ml นะครับ มีโซเดียมคลอไรด์นะครับเท่ากับ 5.95 กรัม หรือเท่ากับ โซเดียมคลอไรด์ทำเป็นโมลเนาะ 55.5.95ทำไมเขียนไม่ติด ขอขยับไปฝั่งซ้ายนิดนึงฮะ ไม่มีที่ให้วางมือ 59 5.95ทำเป็นโมลนะครับ เอามวลโมเลกุลหรือ มวลต่อโมลด้านล่างตรงนั้นไปหารนะครับ ก็จะเท่ากับ 0.1 โมลนะครับ โอเคเนาะ 25 ml นะครับ มีอยู่ 0.1 โมล ทีนี้มันเหลืออยู่ 5 ml เราก็เทียบเลย ดังนั้นถ้าสลล เหลือ 5 ml ก็จะมีโซเดียมคลอไรด์เท่ากับ 0.1 คูณ 5 หารด้วย 25 โมลนะครับ ก็จะเป็นการเทียบระยะยางนะครับ ก็ตอนนี้เรารู้แล้วนะฮะจากโจทย์ 25 ml เนี่ยมีอยู่ 0.1 โมล แต่เขาถามว่าสารละลายที่เหลือนะครับมันเหลืออยู่ 5 ml พอดี ก็ได้เท่ากับเท่านี้โมล เดี๋ยวขออนุญาตคิดเลขแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็จะได้เป็น5ตัดตรงนี้ได้ 5 0.02 โมลนั่นเอง ทีนี้นะครับจากสูตรสารประกอบเนาะ จะเห็นว่าโซเดียมคลอไรด์1โมลเนี่ยมีโซเดียมอยู่ 1 โมล ดังนั้นถ้าโมลของโซเดียมคลอไรด์เท่ากับเท่านี้ โมลของโซเดียมไอออนนะครับ ที่เป็นโซเดียม 24 ก็เท่ากับ 0.02 โมลด้วย นะครับ แต่เขาถามหาเป็นกรัมเนาะ ก็เอามวลอะตอมไปคูณก็จะได้กรัมของโซเดียมไอออน 24 โซเดียม 24 แสดงว่ามีเลขมวลเท่ากับ 24 ก็เป็น 0.02 คูณ 24 กรัมนั่นเองนะครับ อันนี้คือก่อนที่จะ เกิดการสลายตัวนะครับ เกิดก่อนการสลายตัว ขออนุญาตเลื่อนไว้ตรงนี้นะฮะ โอเค ทีนี้เขาถามว่าถ้าตั้งทิ้งไว้ 30 ชั่วโมงนะครับ จะเหลือเท่าไหร่ ตั้งทิ้งไว้ 30 ชั่วโมงนะครับ ก็ หาจากอะไรนะ n เหลือใช่ไหมครับ สูตร n เหลือ เท่ากับ n เริ่ม หารด้วย 2 กำลัง n ใช่ไหมครับ เมื่อ n เท่ากับเวลาที่ใช้ t หารด้วยเวลาครึ่งชีวิต t เศษ1ส่วน2แต่ข้อนี้ตัวเลขง่ายนะ เพราะครึ่งชีวิตมัน 15 ชั่วโมงใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าทิ้งไว้ 30 ชั่วโมงก็สลายตัวไปครึ่งหนึ่งจริงๆตรงนี้ไม่ต้องคิดสูตรนี้ก็ได้นะฮะเทียบเลยก็ได้เนาะเทียบเลยก็ได้ เพราะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น 2 ครึ่งชีวิต ก็จะเป็น 30 ส่วน 15 แสดงว่า n เล็กของเราเท่ากับ 2 นะครับ ดังนั้นก็จะได้ว่า n เหลือ เท่ากับเริ่มต้นก็จะเป็น 0.02 คูณ 24 นะครับ หารด้วย 2 กำลัง 2 ซึ่ง 2 กำลัง 2 ก็คือ 4 นั่นเองนะครับ 0.02 คูณ 24 หารด้วย 4 4 ตัดตรงนี้ได้ 6 นะครับ 6 คูณ 2 เป็น 12 ก็จะเหลืออยู่ 0.12 กรัมนั่นเองครับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 2 โอเคนะครับ